ในเช้าวันหนึ่งของต้นฤดูฝน ฟ้าครึ้มตลอดสาย ท่ามกลางเสียงฝนโปรยปรายเบาๆ รถกระบะคันหนึ่ง วิ่งเข้ามาในบริเวณบ้านไม้สไตล์รีสอร์ทของคุณธันวา ชายหนุ่มวัย สามสิบเจ็ด เจ้าของกิจการหลายอย่างในอำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่ง ทั้งรีสอร์ทเล็กๆ ปล่อยเงินกู้ให้ชาวบ้าน ไปจนถึงรับเหมาขนาดย่อม เขาไม่ใช่คนหยิ่ง แต่ก็ไม่ใช่คนที่เปิดใจให้ใครง่ายๆ วันนี้ เขาได้รับโทรศัพท์จากลุงเปียก คนงานเก่าแก่ ที่ยืมเงินไปหลายแสนแล้วส่งดอกไม่ไหว ธันวา พ่อขอร้อง ให้ลูกพ่อไปช่วยงานที่รีสอร์ทได้ไหม แทนเงินดอก หนังพิมพ์มันโตแล้ว ขยันนะลูกพ่อ ธันวานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบแผ่วเบา ส่งมาก็ได้ และวันนี้พิมพ์ หญิงสาววัยยี่สิบต้นๆ ลูกสาวของลุงเปียก เดินลงจากรถมากับกระเป๋าผ้าใบเดียว เสื้อผ้าธรรมดา ผมยาวรวบเรียบ ไม่มีแม้แต่นิดของเครื่องสำอาง แต่เธอกลับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ธันวา เผลอมองอยู่นาน สวัสดีค่ะ หนูชื่อพิมพ์ พ่อให้หนูมาทำงานใช้หนี้ค่ะ อืม เขาพยักหน้า เธอทำกับข้าวเป็นไหม พอได้ค่ะ ล้างจาน ถูพื้น ปัดฝุ่น ทำหมดเลยค่ะ ธันวาพยักหน้าอีกครั้ง งั้นเริ่มวันนี้เลย พักอยู่ห้องแม่บ้านด้านหลัง ไปได้ วันแรกพิมพ์เริ่มงานโดยไม่มีคำบ่น เธอขยัน เงียบ และไม่ช่างซักช่างถาม บางครั้ง ธันวาก็แอบมองเธอจากกระจกในห้องทำงาน เวลาที่เธอก้มหน้าก้มตาถูพื้น หรือเก็บผ้าปูเตียงห้องลูกค้า เขาไม่เข้าใจตัวเอง ทำไมถึงรู้สึกแปลกๆ เวลาเห็นเธอยิ้มบางๆ หรือได้ยินเสียงพูดสุภาพของเธอ เธอเป็นแค่ลูกสาวลูกหนี้ เขาเตือนตัวเองซ้ำๆ แต่หัวใจกลับไม่เคยฟังคำเตือนนั้นเลย